ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหล่ม สังกัดเทศบาลตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา เป็นหน่วยงานการศึกษา จัดรูปแบบการศึกษาตามอัธยาศัย ไม่มีปิดเทอม รับเด็กอายุระหว่าง 2-5 ปี เข้ามาเรียนเพื่อมุ่งเน้นให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีบุคลากรทั้งหมด 4 คน คนพิการ 1 คน รวมเป็น 5 คนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ ไทยเจริญ ตำแหน่งครู เป็นนจพ.ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหล่ม รับคนพิการเข้ามาทำงานจำนวนหนึ่งท่าน คือพี่สมหมายเมืองอินค่ะ มีตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก หน้าที่รับผิดชอบ ช่วยดูแลเด็ก ดูแลเด็กทำกิจกรรม สอนหนังสือเด็ก ดูแลเด็กเข้าแถวเคารพธงชาติ รับเด็กตอนเช้า ช่วยแม่ครัวเตรียมอาหารว่าง อาหารกลางวัน และช่วยทำความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน รดน้ำต้นไม้ และลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กเป็นบางครั้งค่ะ สพด.บ้านหนองหล่มมีการพัฒนาคนพิการสม่ำเสมอ โดยให้คนพิการเข้าร่วมอบรมประชุมในกลุ่มของคนพิการ และเข้าร่วมประชุมของหน่วยงานและต้นสังกัดค่ะ กิจกรรมจะพาคนพิการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน เช่น กิจกรรมสลากพัด กิจกรรมวันเข้าพรรษาออกพรรษา ประเพณีท้องถิ่น และกิจกรรมบวงสรวงเจ้าพ่อคำปวนค่ะ ก่อนที่จะรับคนพิการเข้ามาทำงานในหน่วยงาน สพด.บ้านหนองหล่มมีบุคลากรที่ไม่ค่อยเพียงพอ เวลาคุณครูไปประชุมหรืออบรมก็จะฝากครูอีกห้องมาช่วยดูแลเด็ก และคุณครูมีหน้าที่หลายอย่างที่รับผิดชอบ หลังจากมีคนพิการเข้ามาทำงาน คนพิการช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของครูได้หลายอย่าง เช่น ช่วยถ่ายเอกสาร ช่วยจัดเอกสารเข้าแฟ้ม จัดเอกสารเด็กเข้าแฟ้ม และยังช่วยแบ่งเบาภาระในด้านอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังทำให้คนในชุมชนได้มองเห็นคุณค่าความสามารถและศักยภาพของคนพิการ ทำให้คนพิการ ไม่เป็นภาระของครอบครัวในชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมหมายเมืองอิน มีความพิการด้านการเคลื่อนไหว ปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหล่ม ได้รับการจ้างงานจากบริษัท Cash Van Management จำกัดค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายหน้าที่หลักก็คือ เป็นผู้ดูแลเด็ก ในแต่ละวันมาถึงศูนย์เด็กเล็ก จะช่วยครูเวรทำความสะอาด ในห้องเรียนกวาดถู รดน้ำต้นไม้ ดูแลเด็ก
เขียนหนังสือ
มาจากบ้าน
ดูแลเด็กเขียนหนังสือ
ดูแลเด็ก
ทำกิจกรรมในห้องเรียน
เข้าแถวเคารพธงชาติ ทำกิจกรรมในห้องเรียน สอนหนังสือเด็ก ตอนเที่ยงช่วยแม่ครัวเตรียมอาหารกลางวัน อาหารว่าง ช่วงบ่าย หลังเด็กตื่นนอน จะพาเด็กไป ล้างหน้า ใส่แป้ง ดื่มนม และ ส่งเด็กขึ้นรถกลับบ้านค่ะ การดูแลสุขภาพ ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน หลังจาก เข้าร่วมกิจกรรมทำให้ร่างกายของดิฉันสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ จากความดันและ น้ำตาลในเลือดสูง ตอนนี้เป็นปกติ เพราะได้ปรับเปลี่ยน การ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการ กิน การออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายของดิฉัน คล่องแคล่ว ว่องไวได้มากขึ้นค่ะ และการออมและ ส่ง อาชีพเสริม ดิฉันก็ได้ออมทุกเดือน ของธนาคารหมู่บ้านและสถาบันการเงิน จะออมทุกวันที่ 10 และวันที่ 15 ของทุกเดือนค่ะ เพื่อจะได้มีเงิน มาใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน
และนำเงินส่วนหนึ่ง
และนำเงินส่วนหนึ่ง
มา ต่อเติม
มา ต่อเติมซ่อมแซมบ้านค่ะ
เรียน
หลังเลิกเรียน
จะไปรับจ้าง
<coughs> จะไปรับจ้างแพ็คขนม
กับ
กับแม่ค้า
ขายขนมไทย
ขายขนมไทย
ซึ่งเป็นการใช้เวลา
ซึ่ งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
และทำให้
และทำให้
มี
ทำให้เรามีรายได้อีกทางหนึ่งค่ะ การมีส่วนร่วมกับชุมชน
จะเข้าร่วมกิจกรรมในหมู่บ้าน
จะเข้าร่วมกิจกรรมกับหมู่บ้าน
เป็นคณะกรรมการ
เป็นคณะกรรมการ
ทำบัญชี
ทำบัญชี
ของธนาคาร
ของธนาคารหมู่บ้านและสถาบันการเงิน
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
ซึ่งจะทำทุก
ซึ่งจะทำทุกวันที่ 4 และวันที่ 15 ของทุกเดือนค่ะ
เข้าร่วมโครงการ
เข้าร่วมโครงการ
ออมวันละบาท
ออมวันละบาท
กับ
กับ
หน่วย
หน่วยงาน
ต้นสังกัด
ต้นสังกัด
เพื่อจะนำเงิน
<coughs> เพื่อจะนำเงิน
ส่วนนี้
ส่วนนี้
ไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
ไปช่วยเหลือคนด้อยโอกาส
ในชุมชนต่อ
ในชุมชนต่อไปค่ะ ก่อนเข้ามาทำงานชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวค่อนข้างลำบาก ยากจน ไม่มีรายได้อะไร จะไปรับจ้างทำงานที่ไหนก็กลัวเขาไม่จ้าง แต่หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ คนพิการต้องมีงานทำ <coughs> กับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม ชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวดีขึ้น มีเงินออม ไม่ต้องเป็นภาระของครอบครัว มีความภาคภูมิใจ ความสามารถของตนเอง และทำให้คนในชุมชน มองเห็นคุณค่าความสามารถ และศักยภาพ ของคนพิการมากยิ่งขึ้น ในการนี้ดิฉัน ขอขอบคุณบริษัท แคชแวน แมเนจเมนต์ จำกัด <coughs> ได้เห็นคุณค่าและได้จ้าง งานคนพิการให้มีงานทำ มีรายได้เลี้ยงครอบครัว ดิฉันขออวยพรให้บริษัทของท่านมีกิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ